สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เกม His Hero in the Incredible Tales ครับ Trade ก็คือว่า เรื่องการเล่นของเราตอนแรกเรายังไม่ได้ของยังไม่ค่อยได้ของดีๆมาฮะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆลองทำแบบผมดูนะครับ เผื่อจะได้ของระดับในตำนานมาบ้าง ก็คือผม Delate account ไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วผมก็ กลับมาเริ่มใหม่ ล็อกอินด้วยเฟซต่อ ของที่ผมใช้ได้ผมลองไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็ไม่ได้ของดีมา ก็เลยต้องมาเล่นเริ่มใหม่ อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู ถ้าสุ่มไม่ได้เราก็ Delate account ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเล่นแบบไตเติลตอนแรกๆไปก่อนฮะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะมีการให้ดูอีกนิดนึง ตอน delete ให้ดูตอนท้ายนะฮะ รอก่อน ทำไมไม่งี้ มา ฟันดิ โอ้โห ต้องรอเนี่ย แทง ภาพอย่างสวยนะครับ ผมแนะนำเพื่อนให้ตั้งค่า ตอนตั้งค่า ให้ตั้งสปีดเกมที่ 4 นะฮะ เวลาเล่นจะได้ไวขึ้นครับ แล้วก็เรื่องกราฟิกเอาแค่ 2 ก็พอฮะ รู้สึกว่าถ้ากราฟิกหนักๆจะสะดุดนะฮะ เพราะว่ามือถือผมกากฮะ คงจะไปไม่ถึงขนาดขั้นนั้น แต่ก็พอเล่นได้อยู่ฮะ มาถึงไหนแล้ว มาแล้ว จะจบไตเติ้ลแล้วฮะ ชัวร์ โอเค มาละ อาจจะได้เริ่มเล่นตอนแรกไหม กด skip เลย ก็เลือกเอาสักตัวหนึ่ง แน่นอนผมก็ลองเลือกนมใหญ่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ชื่อโม่ก่อนครับ ชื่ออะไรไม่รู้ อ้าว ไม่ได้อีก อะไรวะ ชื่อเย็ดเย็ด <laughs> บอกขออภัยไม่สุภาพครับ เอาได้ด้วย <laughs> เอาโหลดนานอีก มาแล้วได้เพชร100นะฮะ โอเค 7 วันวันแรกได้ 50,000 ก่อน แต่ยังไม่ได้เพชร300 เดี๋ยว ทีนี้ เอา มันต้องให้เล่นก่อนดังด่านนะฮะ มันยังไม่เลิก ยังไม่เลิก โอ้โห คงต้องตามเนื้อเรื่องกันไปก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นท้ายๆคลิปเลยครับ ที่จะได้ Delate ให้ดูอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆใจเย็นนะครับ อย่าด่าผมนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ก็แล้วกันนะครับ เป็นเงี้ย พอแตะโดนทีไรเป็นงี้ทุกทีเลย กด auto เลยก็ได้ครับ อย่างไวนี่ผมตั้ง speed เกมไว้ฮะ เพราะว่าผมได้เล่นไปบ้างแล้วไง แต่ผม delete เอา ว่าของมันยังไม่ค่อยแจ่ม เร็ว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 สิจ้า เดินบิดตูดเลยนะ เอาไปหนึ่ง skill ตูม ลีลาจัง อย่าขวาง อย่าขวาง ขอร้อง อย่าขวางคนสวยนะฮะ แมงมุมขยุ่มหัวใจเหรอ สไปเดอร์แมนอ่ะ ญาติสไปเดอร์แมน เอาไปกิน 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 ไม่ตายอีก ไม่ตาย ไม่สน แรกๆก็ใส่เต็มเหนียวเลยฮะ เราเป็นผู้หญิงเราต้องฟันแล้วทิ้งฮะ ได้มาละเอ้ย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 โอ้โห กดไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห มันมาอีกแล้ว ตามนั้นเรื่องมาก่อน สุ่มของฟรีไปก่อนหนึ่งครับ โหลดนานอีกแล้ว โปรโมชั่น 3G ยังไปไม่ 4G เลย ได้อะไรเอ่ย โอเค ของเขียวๆ ของกากๆนะ ช่วงแรกๆก็ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่กากๆ ไปใส่ของก่อน อัปเกรดก่อน เดี๋ยวเราจะได้สุ่มให้ดูกัน อัปเกรดได้แล้ว พอนะ พอนะ โอเค ทีนี้เราก็จะมากด เก็บของกัน เอาละครับผู้ชมมาแล้ว 600 เพชร เราก็จะเก็บไป เก็บไป เก็บไป มาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ชุดอวตาร1ชุด อาจจะได้เป็น Immortal ก็ได้ฮะ มันเขียนว่า Immortal 1ฮะ ขั้นแรกเอานี้ก่อน1ที ฟริง Heroic ของม่วงครับ ก็โอเค จัดเป็นของ normal normal อ่ะ กลางๆอะนะ แก้วแหวนเงินทองเห็นไหมครับ มาแล้ว แก้วแหวนเงินทอง เดี๋ยวจะรอลุ้นอวตารทีหลัง ให้เพื่อนได้เสียวเล่น มีสร้อยด้วย โอเค มาถึง ชุดอวตารแล้ว Immortal ไหม โอ้ ได้ Legendary ก็โอเคอยู่นะครับ Legendary ก็ได้ระดับรองของ Immortal มานะฮะ ถ้า Immortal มันจะเป็นสีแดงฮะ อันนี้สีออกส้มๆ จัดว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็เก็บของให้หมดก่อน เผื่อจะได้เพชร ทีนี้เราไปใส่ของกัน มาดูช่องนี้ ช่องอวตาร กดแล้วใส่เข้าไป โอ้ เห็นไหมครับ ได้แค่ 1,300 เอ้ย 1,900 แล้วก็ 3,000 ส่วนของก็ ใส่ครบแล้ว นี่ครับ มันก็ยังไม่ได้อย่าง ทีนี้ เรา delete แล้วเราก็มาสุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ ยังไม่ delete ฮะ ก็คือถ้าได้เราก็ไม่ต้อง delete ไงครับ ถ้าเราสุ่มของแล้วได้ ก็คือ อุปกรณ์ที่จะสุ่มเพื่อให้ได้ก็คือ ดาบนะครับ ก็คือไว้ตี ได้เล่นไกลๆยาวๆ เพื่อนๆจะได้เล่นยาวๆ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไป delete แล้วก็ไปทำงี้ใหม่ ก็มาเล่นหน่อยได้ของแรฮะ เอาลืมกดต่ออีกทีหนึ่ง ได้ดาบแร จะพยายามสุ่มให้ได้ Immortal นะครับ แต่มีแค่300 นี่ผมทำเป็นรอบที่5แล้วนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้อีกครับ รอบที่5ก็ยังไม่ได้ แต่ว่าชุด แต่ว่าผมก็ได้ ดาบของรีเกนทีนี้เราก็จะมาเข้าให้ดูว่าทำไงไหนลองกดตรงนี้ดู โอ้ได้เงินเยอะเลยยางตรงนี้ครับ อยู่ที่ตั้งค่าตัวนี้ฮะ delete account แล้วเข้าไปที่ information นะฮะเพื่อนเพื่อนๆครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือ นี่ครับ ผม set speed ไว้ที่ 4 เห็นไหมฮะ และส่วนกราฟิกผมเซตแค่ 2 ครับ ถ้าผมเซตถึง 4 มันจะกระตุกนะ ถึงระดับ 5 มันกระตุกเลยแน่ๆ ผมลองละ ผมเลยเอาแค่ 2 อย่างลื่นๆนะฮะ ก็ไปลองทำแต่ตรงนี้วิธีการ delete ก็คือช่องนี้ information แล้วกดคำว่า delete ลงไป พอกด delete ปุ๊บ ก็ให้กดเข้ามาในช่องนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า D E T E delete account แล้วก็ใส่คำว่า account ลงไป A C C เฮ้ย C C O U N T เนี่ยฮะ เพียงเท่านี้ แล้วก็กดคลิกโอเค เราก็ delete account ไป ถ้าเกิดว่าเรา ในกรณีที่เรา สุ่มของแล้วเราไม่ได้ Immortal นะฮะ คือแบบผิดหวังอ่ะ ไม่ได้ของแรง ผมก็ delete อย่างเงี้ย 5-6 ครั้งนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูครับ มันก็จะทำการ delete account นี้ใหม่ เราก็ไปเริ่มต้นใหม่เหมือนกับตอนแรกที่ผมเข้าให้พวกคุณดู เห็นไหมครับ วนกลับมาอย่างนี้ เนี่ยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ทำไป 4-5 รอบ นี่จะเป็นรอบที่ 6 แล้วนะ ก็คือก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของดีนะครับ ให้เพื่อนๆพยายามกันแล้วกันฮะ แต่ผมได้จริงๆครับ ผมได้มาแล้วครั้งหนึ่งฮะ มาเริ่มใหม่ครับ โอเค งั้น เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวผมเปิด Account นู้นอีก Account หนึ่งให้ดูก่อน ก็อย่างเช่น เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน เอ้าทำไมไม่ปิดวะ ปิดสิวะ โอเค ปิดแล้ว ทีนี้ผมจะเข้ามาใหม่ ผมจะเปิดให้ดูอันที่ผมได้ Immortal นะครับ ก็คือตัวที่เป็น Google นะฮะ ผมเล่นใช้ล็อกอินตัวนั้นไปแล้ว อะไรวิดีโอนี้ มาเริ่มใหม่แล้วครับ เห็นไหมครับ เริ่มใหม่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โห แบบขออภัยจริงๆครับ คลิปนี้ <laughs> สงสัยจะไม่ผ่าน เอาใหม่ เอาใหม่ เข้าไม่ได้สักที <laughs> ใจเย็นครับ เพื่อนๆใจเย็นฮะ อย่าด่าผมนะ อะไรไม่สามารถเล่นวิดีโอนี้ได้ อะไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่ รอสักครู่นะครับ จะเปิดจริงๆฮะผมอยากจะเปิดให้ดูจริงๆรอใจเย็นครับ เอ้า ไม่ได้ โอ้โหงั้นเดี๋ยวผมขอแค่นี้ก่อนนะ